สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่อง สูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณเลขหกตัวนะคะมาครบสองตัวล่างนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่อง สูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันค่ะเลขหกตัวนะคะมาครบสองตัวล่างนะคะสถิตินะคะยี่สิบหกงวดนะคะเริ่มเดินนะคะตั้งแต่งวดที่ออกนะคะ แปดเก้านะคะเด่นเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสามออกแปดเก้านะคะครบสองตัวล่างเด่นเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่ห้านะคะออกสองหนึ่งครบสองตัวล่างเด่นหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดนะคะออกสี่หกนะคะครบสองตัวล่างเด่นสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดนะคะออกสองแปดนะคะ ครบสองตัวล่างเด่นเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่ห้านะคะออกเก้าสี่นะคะ ครบสองตัวล่างนะคะเด่นหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดนะคะออกสามเจ็ดนะคะครบสองตัวล่างนะคะเด่นสี่ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์ออกห้าเก้า ครบสองตัวล่างนะคะ เด่นสี่ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์ออกเบิ้ลศูนย์ศูนย์ครบสองตัวล่างนะคะเด่นศูนย์หนึ่งสองสามห้าหกออกสามสองนะคะครบสองตัวล่างนะคะ เด่นเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสามออกสามแปดครบสองตัวล่างนะคะเด่นห้าหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งออกหกหนึ่งครบสองตัวล่างนะคะเด่นหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองออกสองหนึ่งครบสองตัวล่างนะคะเด่นห้าหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งออกห้าหนึ่ง ครบสองตัวล่างนะเด่นเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสามออกสองสามครบสองตัวล่างนะเด่นศูนย์หนึ่งสองสามห้าหกออกห้าหนึ่ง ครบสองตัวล่างนะเด่นศูนย์หนึ่งสองสามห้าหกออกห้าศูนย์ครบ สองตัวล่างนะเด่นเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าออกห้าสี่ครบสองตัวล่างนะเด่นหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดออกสามสองครบสองตัวล่างนะเด่นหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดออกสามหก ครบสองตัวล่างนะเด่นสามสี่ห้าหกแปดเก้าออกแปดห้า ครบสองตัวล่างนะคะเด่นศูนย์หนึ่งสองสามห้าหกออกศูนย์หก ครบสองตัวล่างนะคะเด่นเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสามออกแปดเจ็ด ครบสองตัวล่างนะคะเด่นศูนย์หนึ่งสองสามห้าหกออกศูนย์สองออกสองศูนย์ครบสองตัวล่างนะคะเด่นห้าหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งออกศูนย์ห หก ครบสองตัวล่างนะเด่นหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองออกเก้าหนึ่ง ครบสองตัวล่างนะคะแล้วก็งวดที่ผ่านมานะคะเด่นศูนย์หนึ่งสองสามห้าหกผลรางวัลฮะออกมาที่สองหกฮะ ก็เข้ามาครบนะฮะสองตัวล่างฮะสถิติของเขาเนี่ยยี่สิบหกงวดนะเรามาลุ้นนะฮะงวดที่ยี่สิบเจ็ดฮะว่าจะสามารถนะฮะเดินต่อไหมนะคะ <coughs> เดี๋ยวเราไปดูสูตรกันเลยนะคะ สูตรเราจะใช้นะคะหลักแสนสามครั้ง หลักพันสองครั้งร้อยบนสิบล่างหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้งสิบหน้าครั้งที่สองหน่วยหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สองและบวกค่าคงที่สาม ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะฮะหกบวกศูนย์เท่ากับหก หกบวกสามเท่ากับเก้า เก้าบวกสองเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกห้าเท่ากับหก หกบวกเจ็ดเท่ากับสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่ สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสามนะเท่ากับสามนะตัวแรกสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้านะคะ เราจะได้เลขนะหกตัวนะคะมาครบนะสองตัวล่างในงวดนี้นะคะ สามสี่ห้าหกแปดเก้า นี่นะคะสามสี่ห้านะคะหกแปดเก้านะคะลุ้นนะคะ มาครบสองตัวล่างนะในงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดฮะ เดี๋ยวเรานะไปจับคู่ชุดนะคะ ขาโต๊ะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเวลาเขียนแล้วมันก็จะ สั่นนะคะโยกเนาะ จับคู่นะคะสี่สามสามห้าหกสามแปดสามสามเก้าสี่ห้าสี่หกสี่แปดสี่เก้าหกห้าแปดห้าห้าเก้าหกแปดหกเก้าแปดเก้านะคะทั้งหมดนะคะสิบห้าคู่ชุดนะคะไปกลับนะคะยังไม่รวมเบิ้ลนะคะถ้าเพื่อนๆคิดว่าเบิ้ลมาสามสามสี่สี่ห้าห้าหกหกแปดแปดเก้าเก้านะในนี้เนี่ยถ้าแอดจะเลือกเบิ้ลนะคะแอดเลือกไปที่ หกหกนะคะ ตามความชอบนะส่วนตัวนะตามความน่าจะเป็นคิดว่าน่าจะมาแบบนี้นะคะแอดเลือกไปเบิ้ลหนึ่งตัวนะคะเสร็จแล้วเนี่ยในสิบห้าคู่ชุดนี้นะคะมันก็ยังเยอะอยู่นะคะเดี๋ยวแอดจะเลือกนะตามที่แอดวิเคราะห์มานะคัดให้นะคะจากตัวนะที่แอดมองว่านะคะเด่นในงวดนี้นะคะเพื่อนๆนะคะไม่จำเป็นต้องชอบตามที่แอดคัดให้ก็ได้นะคะเพื่อนๆนะคะเลือกตัวเลขที่เพื่อนๆชอบนะนำไปเสี่ยงนะแอดมองว่านะคะ ในงวดนี้นะ ตัวเลขนะคะที่ เด่นๆในงวดนี้นะคะก็จะมีสามห้านะคะ มีหกสาม มีสี่ห้านะคะ มีสี่หกนะคะ มีหกห้านะคะ มีแปดห้ามีห้าเก้า มีหกแปด หกเก้านะคะแล้วก็ตัวเบิ้ลเนี่ยนะคะหกหกนะคะอันนี้แอดเลือกนะคะตามการวิเคราะห์ของแอดเองนะคะ สามห้าหกสามสี่ห้าสี่หก หกห้าแปดห้าห้าเก้าหกแปดหกเก้านะคะแล้วก็เบิ้ลหกหกนะคะในชุดนี้นะคะแอดให้เป็นชุดเด่นนะคะสำหรับเลขหกตัวค่ะมาครบสองตัวล่างนะก็มาลุ้นกันนะคะว่าจะเดินต่อเป็นงวดที่ยี่สิบเจ็ดไหมนะคะถ้าเพื่อนชอบก็เลือกนำไปเสี่ยงนะคะแต่ถ้าไม่ชอบนะคะก็แค่มองผ่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ